บางคนก็จะตึงหัวเห็นไหมดูลมมากๆจะตึงหัวตาลายๆผ้ามัว หูอื้อ บางทีน้ำลายเยอะมากไม่รู้มันอย่างไร บางทีนี่คอนี่จุกหน้าอกนี่แน่นร้อน เห็นไหม หายใจกระทัดกระทัดอึดอัด จะเลิกก็มีบางคน นึกว่าตัวเองป่วยมาผิดทางที่จริงไม่ใช่ดูเข้าไปยิ่งมันหดไปแน่นไปแน่นไปลมไม่มีทีเนี้ย
เออ
มึงเชื่อไหมถ้าลมมันไม่หายใจปุ๊บเนี่ยมันว่าเหมือนเราดมยาดมอ่ะเหมือนเราดมพิมเสนหรืออะไรเนี่ยมุกแมนทอลอ่ะ
ครับ
ว้าบเข้าไปโอ้ยทีเดียว เราไม่หายใจนะ
เออ
โล่งมากเลย
เย็นเลยนะฮะ
จะมึงจะกล้าไหม
เออ
ที่พูดเนี่ยทำมาแล้ว ที่หลวงตาพูดเนี่ยไม่ได้พูดตามตำราพูดสิ่งที่ตัวเองฝึกผ่านมาแล้ว
ประสบการณ์เนี่ย
ล้วนๆเลยของจริงด้วย อยู่ในป่าเนี่ยคนเดียวเนี่ยเอาลองดูสิ ไม่หายใจ หนักเข้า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 ตอนแรกมันจะกลัวตายพวกความคิดพวกอะไรมันจะดิ้นรนแต่เราไม่สนตายเป็นตาย ปล่อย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 ก็ว้าบเลยนะ โล่งไปเลยทั้งที่ไม่หายใจนะ เหมือนอวกาศ เลยอยู่อวกาศเลยสิโอ้ยนะ เห็นไหม นะ จำไว้ พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆหัวก็จะหายแล้วทีเนี้ย มันจะปัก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 เหมือนกับมันเปิดใหม่หมด เห็นไหม
เออ
แล้วยินชัดเจนมากเลยทีเนี้ย อารมณ์หายใจก็เหมือนกัน พอเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราลุกขึ้นมาปุ๊บหรือเรายังนอนดูลมต่อไปมันจะกลับมาสู่ลม รูจมูกเราเนี่ยจะเหมือนกับเปิดป๊อกป๊อกหลายก๊อกบ้าง สังเกตดูดีๆผู้ฝึกลมหายใจนะ
ใช่ครับพอเราเริ่มมีพลังงานในกายมากขึ้นเนี่ย เวลาเรานั่งดูลมนั่งทำสมถะอะไรเงี้ย เวทนาในกายเนี่ยมันน้อยลงเยอะด้วย
เยอะ ตอนใหม่ๆเนี่ยมันทุกข์มาก
ใช่
ทุกข์มากปวดถึงกระดูกเลยล่ะ <laughs> หัวนี่ตึงไปปวด
อืม
ตานี่แทบกระเด็น คือมันไปทำลายกัน
ครับ
คืออารมณ์กับหลงมันฝังอยู่ทุกอนูเหมือนกัน
อืม
โอ้
ตัวนี้ก็จะเข้าไปทำลายทุกอนูจนบริสุทธิ์เหมือนกัน
อืม
คนไม่เข้าใจหรอกเหมือนพูดถึงเรื่องว่าธาตุเนี่ย ทำไมถึงเรียกพระธาตุ ธาตุสี่เนี่ยก็จะกลายเป็นบริสุทธิ์เหมือนกัน ฮะ จะบอกให้ พระอาจารย์ตะวันเนี่ยสุดยอด จะบอกให้ คนไม่รู้ก็จะสงสัยแต่สำหรับหลวงตาไม่มีทาง อาจารย์ตะวันเนี่ยนะ
ขออนุญาตหลวงตาครับผม อันนี้มันเป็นลักษณะของมโนมยิทธิคือฤทธิ์ทางใจไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่มโนมโนไม่มีมโนก็คือความคิด มโนยิทธิก็คือมันฤทธิ์ของความคิดนี่แหละจินตนาการเป็นอุปทานตัวหนึ่ง ธรรมกาย มโนยิทธิไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ชื่อเฉยๆฮะ แค่เราตั้งไปจับเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นฌานน่ะเป็นเพ่งกสิณในตัว
อืม
กสิณหมายถึงว่าเพ่งอยู่ในจุดเดียวอารมณ์เดียว เหมือนกสิณไฟอ่ะมึงพวกนี้ไม่เคยฝึกกสิณไฟ กสิณไฟเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะไม่ใช่ไปฝึกธรรมดาอุปกรณ์ยังไงอ่ะ เหมือนเรามีรังปุ๊บเราเจาะรู เอาเทียนก็ไปตั้งเนี่ยก็เพ่ง เนี่ยเขาไปในเพ่งไฟอ่ะ กสิณน้ำก็ต้องไปเพ่งน้ำ อย่าบอกให้อย่ามาพูดมั่วๆนะกสิณอย่างนั้นอย่างเงี้ย อาจารย์ถวันเนี่ยเพ่งเทียนเนี่ยจนเทียนระเบิดเนี่ยอย่าบอกให้เพ่งกสิณเนี่ย ระเบิดตุ้มละเอียดหมดเลยกระจายเลย เห็นไหม
โอ้
หลวงตาเคยจำได้เมื่อหลายปีก่อนไหมที่หลวงตาพูดว่าเพื่อนของหลวงตาองค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเกจิดังมาก นะ คนหลั่งไหลไปเนี่ยไปไหนคนเป็น 3,000 เป็นหมื่น น้ำล้างตีนเนี่ยคนแย่งกันกิน ฮะ เวลาแกจะจัดบารมีพิธีบวงสรวงอะไรเนี่ย แกจะมีเทียนชัยอยู่2 เล่ม
อืม
แกจะเพ่งให้ไฟติดเลย
อืม
อาจารย์ของหลวงตาหน่อยเนี่ย หลวงตาหน่อยยังมาถามหลวงตาเลยทำไมเห็นกับหมูกระตาทำไมแกทำได้
อืม
ก็ใช้กสิณไฟนี่แหละ แต่พวกนี้เป็นโลกียฌาน
ไม่สามารถ ดับกิเลสได้
โอ้ยกิ๊กก๊อก บอกให้ และพระองค์นั้นก็สึกไปแล้ว
เออ
คนที่เก่งๆดังๆอ่ะ
ครับ
โอ้ย6 คันรถน่ะเครื่อง เหรียญเขาพระเขา ช่วงนั้นโอ้โห นะเฉพาะรูปประคำกูนี่ว่านะ พระองค์นี้ดังมากขายของมีเงินเยอะมาก โด่งดังมากดาราเนี่ยมาหมดเนี่ยเมื่อก่อนอันนี้พูดถึงตอนยังไม่มีโทรศัพท์โซเชียลนะ ดังมาก ถ้าสมัยนี้มึงเฮ้ยสะเทือนเรือนร่าง มา
แต่แล้วในอภิญญาตัวนี้เสื่อมได้
เสื่อมได้เป็นโลกียฌานไม่ใช่โลกุตระ โลกุตระที่เป็นเอง โลกียะต้องทำขึ้นเห็นไหมก่อนจะจัดพิธีเนี่ยแกไปนั่งเพ่งอยู่2 เดือนน่ะ เพ่งกสิณเนี่ยเพื่อจะจุดเทียนเนี่ย กูนึกว่าขนาดมึงจะจุดเทียนมึงก็ใช้เวลาแค่2 เดือนกูใช้ไปแค่5 บาทกู ฮะ
นี่หลวงตาครับ แล้วที่มันเป็นโลกิยะนี่แสดงว่า ไม่ได้เป็นอริยะบุคคล
ไม่ได้เป็น โลกุตระก็คืออริยะนี่แหละโลกุตระกับโลกิยะต่างกัน คือโลกุตระไม่ได้ทำมันเป็นเองมันถึงไม่เสื่อมเห็นไหมไม่ได้ทำมันเป็นออโต้นั่นแหละ
ครับ
ส่วนโลกิยะเนี่ยหมายถึงไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าไม่เข้าฌานไม่ฝึก ไม่ฝึกก็คือเสื่อมนั่นแหละเข้าไม่ได้ เข้าใจไหม
พูดถึง หลวงตาพูดถึงลมหายใจใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ระหว่างโลกุตระกับโลกิยะ
เขาเรียกว่าเพ่งฌานแปลว่าคำบางกลางๆแปลว่าเพ่งแต่นี่พวกเพ่งไฟเรียกว่าเพ่งอารมณ์เดียวหรือเรียกว่าอารัมมณูปนิยฌานแต่การฝึกอานาปานสติไม่ใช่ไปเพ่งอารมณ์เดียวไม่ใช่อารัมมณูเรียกว่าลักขณูปนิยฌานเรียกว่าเจริญฌานไม่ได้เข้าฌานพวกนี้เข้าฌาน มันต่างกันตรงนี้
นะครับถือว่าเป็นกิเลสตัวหนึ่งนะครับ
มันก็เป็นกิเลสทุกตัวแล้วแหละแต่โลกุตระมันสิ้นกิเลสแล้วมันเลยเป็นเองไม่ได้มีเจตนา แต่พวกนี้มีเจตนา
เจตนาคืออัตตาอย่างเงี้ย
เจตนาคือกรรมมันยังมีกรรมอยู่ ฮะ
ไม่เป็นเนี่ย
งั้นสรุปพวกโลกิยะนี่ไม่ได้ฝึกอานาปานสติ
เขาเรียกว่าปานายามะ ฮะ พวกฤาษีฝึกกั้นลมเห็นไหม
อืม
นะ แข่งกันไหมเห็นไหมใครจะกั้นลมได้ถึง7 วันไหมการเข้าฌานนี่คือไม่หายใจนะ ถ้าหายใจเนี่ยไม่ใช่เข้าฌานไม่ได้เข้าไม่ได้
อืม
หลวงตาเราใครมีสติมันเข้าไม่ได้คือตัวนี้นี่เอง
ตัวนี้มีมาก่อนพระพุทธเจ้า
มีมาก่อน เทวทัตยิ่งทำได้ ยังตกนรกเลยเห็นไหมนั่นแหละเรียกว่าโลกี พวกนี้ไม่ได้เข้าถึงธรรมไม่ได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ มาฮะคือเป็นนักหลบ ไม่ใช่นักรบ
อืม
คือเข้าไปตัวนี้แหละมันว่างมันสบาย พวกนี้ถ้าตายในฌานก็จะไปเกิดเป็นพรหม อย่าไปคิดว่าได้ฌานพวกนี้จะเป็นพรหมนะอย่าเข้าใจผิดนะ งั้นเทวทัตจะตกนรกทำไม
อืม
มันเสื่อมก็ไม่มันก็ตายมันก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพวกที่ได้ฌานพวกสมาบัติไม่คิดว่าไปรู้นั่นรู้นี่ไม่รู้งั้นถ้ารู้ผิดรู้ถูก มันจะทำชั่วเหรือเทวทัต ตัวปัญญาต่างหาก ที่ทำให้รู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วที่จะพัฒนาสติปัญญา ไม่ใช่ฌาน ถ้าฌานแล้วมันไปรู้นั่นรู้นี่รู้ดีรู้ชั่วเทวทัตมันจะทำบาปทำไม สมาบัติ8นั่นน่ะอภิญญา5 ฮะ อย่าไปคิดว่าได้ฌานพวกนี้อย่ามันจะเป็นคนดีนะไม่ใช่นะ งั้นฤาษีก็เห็นไหมเขาได้มาก่อนห่อได้เงินได้ทุกวันนี้ไม่มีใครห่อได้หรอก อย่ามาขี้โม้เลยจริงไหมกิ๊กก๊อกกูถึงบอก สู้เทวทัตไม่ได้ จริงไหมไม่ได้เสี้ยวเทวทัตหรอกเรื่องฤทธิ์เนี่ย จริงไหม จะบอกให้ พวกนี้ยังเหาะไม่ได้เหมือนเทวทัตแปลงกายไม่ได้เหมือนเทวทัตหรอก จะบอกให้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าพวกเนี้ย มีฤทธิ์มีเดชพวกนี้นะจะไปช่วยคนอื่นได้ไม่ใช่ช่วยตัวเองยังไม่ได้หรือตัวเองยังตกนรกอยู่เลยนี่เรียกว่าโลกียฌาน โลกุตระเนี่ยจะเป็นโอโต้คือพวกนี้เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาอธิศีลไง
โอ้
เรียกว่าพระอริยเจ้านะ
คือปลายทางเป็นอริยะ แต่ถ้าโลกิยะนี่ปลายทางเป็นอิทธิฤทธิ์
เป็นฤทธิ์เป็นอะไรพวกคนก็จะฮือฮางาน
ทีนี้ก็ให้คนเลือกเอาแล้ว
เอ้าตอนนั้นเจ้าชาติศัตรูเห็นไหมยังต้องหลงจนไปขังพ่อแม่เห็นไหมเพราะอะไรล่ะยุให้
อ่า ศรัทธา
<laughs> อยากเป็นกษัตริย์ไหมก็ต้องไปจัดการยึดอำนาจเห็นไหม
อืม
จากพระเจ้าพิมพิสารเห็นไหม
ศรัทธามาก
ก็ยุให้ลูกชายเห็นไหม มันจะทำได้เหรอ
เชื่อพระเทวทัตเนี่ย
โอ้ยนี่มีพระบางองค์เห็นไหม
ครับ
อยากได้ลูกศิษย์บวชอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยกูอยากได้ลูกศิษย์อยากให้ลูกศิษย์เอกมาบวชเนี่ยมันเป็นโยม แล้วมันก็มีเมียเมียกำลังท้อง
ครับ เออ
เมียไอ้คนนั้นนะ
ครับ
แล้วก็บอกลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าให้เมียไปทำแท้ง มึงก็จะไม่เป็นภาระแล้วมึงก็มาบวชซะ โน่นอ่ะ
อืม
มันก็ฆ่าคนอยู่ดีอ่ะ
อืม
อันนี้พูดถึงนะ ที่บางคนก็ถึงขนาดนั้นนะ เพราะความโง่เง่าไง โง่เง่าของอาจารย์มันยังไปนับถืออยู่ อำมหิตผิดมนุษย์ขนาดนั้นจริงไหมล่ะ
อืม
ฮะเห็นไหม แต่ลูกศิษย์ก็ทำตามนะ ก็บวชอย่างเงี้ย คิดดูเนี่ยลูกศิษย์คนเนี้ย เขาบอกเขาปล่อยวางได้ตั้งแต่เป็นโยมเขาบรรลุธรรมพ้นสมมุติแล้ว
อืม
นะ เมียเขาก็ไม่ยึดมั่นตอนเขาเป็นโยมเขาให้เพื่อนเขาเนี่ยมานอนกับเมียตัวเองเห็นไหม บ้าไหมล่ะมึงว่าย่ำยีแม้แต่ภรรยาตัวเอง เห็นไหม อันนี้พูดถึงเนาะ ไม่มีข่าวมาให้กูฟังเขามาเล่าให้กูฟังไม่รู้เรื่องจริงหรือเท็จมันเป็นขนาดได้ขนาดนั้นเลยหรือคนอะไรเห็นไหมมันยังเป็นคนอยู่เลย แล้วมันจะมาบวชได้อย่างไร
อื
จริงไหมขนาดเห็นผิดขนาดนั้นจริงไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้น หลวงตาไม่ได้ไปว่าใครนะนี่ว่าพูดถึงเรื่องธรรมะ ให้เรามองตัวนี้กลับมาสู่จิตสู่ใจตัวเองนะให้มันเกิดประโยชน์ นะที่เจตนาพูดเนี่ยไม่นั่นกับใคร พูดให้เกิดสติปัญญาไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปจับจ้วงไม่ได้ไปตำหนิใคร เข้าใจไหมใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเถอะพูดถึงว่ามันถึงขนาดนั้นแล้วหรือ นะ ใช่ไหม
ครับ
ตาครับผมมีข้อ ค้างคาใจนิดนึง เกี่ยวเรื่อง
ไม่นิดแล้วมึงเยอะเลยล่ะ
เพราะผมไปวัดแล้วผมเห็นหลวงตาผมว่าเอ๊ะไม่เข้าใจหลวงตามานานแล้วเพราะหลวงตาเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมครับทำไมทุกเช้าเนี่ยก่อนที่หลวงตอนที่หลวงตาขึ้นแท่นฉันนะครับผมไม่รู้เรียกว่าอะไรทำไมหลวงตาต้องกราบพระลูกวัดด้วยครับ
ไม่ใช่พระลูกวัดพระลูกวัดก็จริงแต่พรรษาท่านเยอะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เขากราบพรรษา
นี่เหมือนกับ หลวงปู่ศิลาเนี่ย
ครับ
ท่านอาวุโสหลวงตาเป็นพันเตเป็นพระผู้น้อย
อืม
อ๋อ
จริงไหม เราไม่สามารถที่จะนี่อย่างหลวงตายังอึดอัดเลยนะที่ขึ้นไปนั่ง
อืมเขา
เสมอท่าน
ท่านพรรษามากกว่า
พรรษามากกว่า
ครับ
นะ หลวงตาจะนั่งข้างล่างนะเห็นไหมแต่เขาก็โอ้โหขยันขยออัญเชิญขึ้นหลวงตาก็เลยอึดอัดอยู่นะ
อืม
เออ
อ๋อครับ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นอยู่วัดก็เหมือนกันถึงจะเป็นลูกวัดแต่พรรษาท่านเยอะหลวงตาก็ต้องกราบท่าน
อ๋อครับ
เข้าใจไหม มันเป็นอย่างนั้นบวชขนาดหน้าซ้ายขวาก็ต้องเคารพกัน
อืม
อาวุโสกว่า
อาวุโสพันเต
เออ
จริงไหม
ครับครับ
ครับ
แต่ไอความเคารพแบบหนึ่งมันเป็นเรื่องนั้นแต่ว่าพระธรรมวินัยไม่ได้ จริงไหม
ครับ
เราต้องเคารพ พิสูจน์ในพระธรรมวินัยนี้แล้ว ทำไมหลวงตาถึงพยายามพูดว่าการนั่งก็เหมือนกันพิสูจน์นั่งก็บวชก่อนต้องนั่งหน้านะ ไม่ใช่ไปนั่งหลังแล้วไปกราบผู้ก็กราบพันเตกราบผู้ น้อยกว่าอ่อนกว่าแต่ไม่ใช่อายุมากกว่าไม่ใช่นะแต่บวชก่อนอย่างเงี้ยเห็นไหม หลวงตาก็ต้องพาลูกหลานกราบผู้ที่บวชก่อน
อืม
อืม
ถึงจะเป็นพระลูกวัดก็ตาม นั่นแหละนี่คือความงดงามของพระธรรมวินัย
ครับ
เข้าใจไหม คนจะบอกว่าเฮ้ยไปกราบหลวงปู่ใช่ถึงไม่ใช่เป็นหลวงปู่ศิลาหลวงตาก็กราบ
อืม
เพราะท่านอาวุโสกว่า เข้าใจไหม นะ ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าเราจะเป็นได้ยังไงเราต้องเคารพสมมุตินะ
อืม
จริงไหม
ครับ
จะมาอวดดีไม่ได้ จริงไหมล่ะเหมือนหลวงปู่ศรีไปหาหลวงตามหาบัวดังไหมหลวงปู่ศรีบารมีใหญ่ไหม หลวงปู่มหาบัวนั่งอาสนะ คนไปปูอาสนะท่านเอาทิ้งหมดท่านนั่งกับพื้นขนาดแก่แล้วนะ
เออ
ฮะมึงไปดูนะ เคารพขนาดนั้นนะถือเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมวินัย จริงไหม
ไม่มีอะไรยิ่งเยอะ
โอ้โหนะหลวงปู่ศรีเนี่ยหลวงตาใครเห็นพระอมตะนี่น้ำตาไหลนั่นคือแบบอย่างที่งดงาม เห็นไหม
ครับ
ยังศรัทธาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ และผู้มีศรัทธาก็ศรัทธาเพิ่มขึ้นเห็นไหมถ้าเห็นอย่างนั้น มันเป็นความงดงามจริงๆของจิตใจนั้น เห็นไหม ถึงหลวงตามหาบัวจะบอกเอ้ยนั่งเถอะท่านศรีแก่แล้วอย่างเงี้ยหลวงปู่ไม่เอา ขนาดอายุ80 90แล้วจะ90แล้วนะท่านก็นั่งกับพื้นเหมือนพระบวชใหม่เลยนะถ้าเจอหลวงตามหาบัว เห็นไหม นี่แหละนี่แหละเพราะฉะนั้นพระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ อย่าไปก้ำเกินครูบาอาจารย์นะ จำไว้นะ วันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วมั้งเป็นชั่วโมงมั้ง มีคนดูไหมน็อต
735ครับ
โอ้ทำไมดูน้อยจังวะ
ตาครับขอกราบถามครับ อย่างการดูลมเนี้ยครับอานาปานสติของตา มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็เป็นพระเหมือนเป็นสหายธรรมกับทางหลวงตาหลวงตาเคยเอ่ยนามท่านด้วยนะครับ ท่านบอกเขาบอกว่าการทำอานาปานสติถ้าเราเพ่งที่ลมหายใจอ่ะ มันเป็นการ ทำความเพียรของดาบส
อ๋อ
แต่ว่าท่านเขาบอกว่าให้ดูลมหายใจแบบ
ไม่ดูเนี่ยมันไม่เป็นดาบทเหรอ ฮะ
คือผมเนี่ย คืออยากจะถามตาว่าคือให้เราทำดูที่ลมหายใจอ่ะดู 100% หรือ 30% 40% หรือ
100% เลย
ก็เนี่ยครับเขา อาจารย์ท่านนี้ท่านบอกว่ามันเป็นการ ทำ
ให้เป็นอัตตา
มันเหมือน
ลักษณะอย่างนั้น
แล้วมึงไปวางลมมันไม่เป็นอัตตาเหรอ มึงพยายามวางเนี่ยเป็นอัตตาไหม
เออเจตนาเหมือนกัน
ถอยก็อัตตาดูก็อัตตามึงเชื่อสิ ฮะ
แต่เขาว่าเป็นเจตนาครับ
มึงไม่เจตนาที่จะดูอันนั้นเหรอมึงไม่มีเจตนาเหรอ
จุดเริ่มต้นเขาจะเจตนา
มึงดูเบาๆไม่มีเจตนาเหรอ ฮะ เหมือนกับกูพูดเนี่ย พระองค์หนึ่ง ปะจีวรทิ้งจีวรใหม่ไปปะ เข้าใจไหม
ครับ
บอกว่าละจีวรใหม่ไม่เอาแต่ไปยึดเอาจีวรเก่าเขาเอาจีวรใหม่ไปให้เขาไม่เอา มึงก็ไปยึดอยู่ดี
อืม ดูดีๆเนาะ
ฮะ
อ่า
มึงทิ้งของเก่ามึงก็ไปยึดเอาของ <laughs> นั้นเลยเอาสิยิ่งใหญ่เลยนั่นแหละอย่ายึดไม่ได้ต้องเป็นอย่างเงี้ย ฮะมึงไม่เห็นหรอกว่ามึงกำลังโง่อยู่ ฮะ มึงจะเถียงพระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ลมหายใจทำยังไงกำหนดอ่ะ ฮะ ฮะ
เพราะว่าปัญญามันไม่เกิดหลวงตา บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนเยอะกว่านั้นแต่หลวงตาสอนแค่ว่าดูลมซื่อๆครับ
อ๋อ มึงเชื่อไหมพระพุทธเจ้าพูดว่ากายคตาสติมีสติอยู่ในกายบุคคลใดมีสติอยู่ในกายหวังผลได้เลยอนาคามี
อืม อืม เออ
ฮะ
พระเจ้าเขารับรองไง
คือปกติเวลา ก็ทำตามที่อย่างตา
อ้าวเปิดพุทธวจนะเลย
เออคำพุทธเจ้า
อ่า
เชิญประจักษ์
เอาคำของพระองค์มาพูดใช่
เออ
อ่า
อ้าว ไม่รู้กูจะว่ายังไงละ
เออ
เฮ้ยมันต่อไหม ไม่ต่อ ต่อแล้ว เปิดพุทธวจนะเลย
อืม
เอาตัวพ่อของพุทธวจนะเลยเนี่ย
ให้ความคิดเกิด ที่ความคิดเกิดคือ
ยกมาสิ
เกาะลมเข้าไว้ เกาะลมเข้าไว้คือเกาะกาย จัตตโสวิญญาณทิฏฐิ สี่ ใช่ไม่ให้ความคิดเกิด วิธีไม่ให้ความคิดเกิดคือเกาะลมเข้าไว้ เกาะลมเข้าไว้คือเกาะกาย จัตตโสวิญญาณทิฏฐิโยที่ตั้งวิญญาณสี่ มันวนไปตั้งในสี่ที่พระเจ้าให้ตั้งยึดไว้ยึดไว้หนึ่งที่ยึดให้แน่นเลย กายคตาสิทธิ์ยึดให้แน่น ปุ๊บอย่าให้ไปสร้างการเกิดอีกสามที่ เมื่อไม่สร้างการเกิดสามที่พอกายพังปั๊บเนี่ยวิญญาณจะไม่มีที่ตั้ง เมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งการพังวิญญาณไม่ปรากฏที่ใดนามรูปที่ใดไม่มีวิญญาณ เอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ โยมจะได้สภาวะของอสังขตาธาตุนิพพานเนี่ยในทันทีเลย พระเจ้าจึงบอกถ้าใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นต้องได้นิพพาน ได้อมตะ เนี่ยตรัสยันแค่เนี้ยบรรทัดเดียวแค่นั้นนะ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นึกถึงลมให้ได้อยู่กับลมแนบกับลมให้ติด ตายคาลมไปเลย
จะว่าไง
มึงเถียงดูสิเถียงพุทธวจนะ มึงต้องมาเถียงกูหรอก ฮะ
คือเคยนั่งปฏิบัติ
อันนี้กูเพิ่งรู้นะ กูเพิ่งมาเห็นเนี่ย วิธีหยุดคิดตอนนี้วิธีหยุดคิดเยอะเลย ฮะ จำไว้นี่อยู่ใน ฮะ เดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟัง เนี่ยที่เอาพระไตรปิฎกมาใส่กันเลยเอามึงชอบพระไตรปิฎก
เออ
นะ เอา อานาปานสติถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติเพียงแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เรากล่าวได้ว่าไม่เหินห่างจากฌาน เห็นไหม เห็นไหม จะกล่าวไปใหญ่กับผู้ทำอานาปานสตินั้นให้มาก อานาปานสติคือวิหารธรรมของพระอริยเจ้า ท่านผู้มีอายุผู้มีพระผู้มีพระเจ้าทรงอยู่ตลอดพรรษาเป็นอันมากด้วยวิหารธรรมอานาปานสตินี่แหละ
พระเจ้าใส่มง
แล้วกูสอนผิดตรงไหน
ใส่มงกุฎเพชรเลย
นี่เขาส่งให้กูนะ
เออ
ทั้งที่กูไม่รู้ว่ามาก่อนแต่กูพูดไปก่อนแล้ว มันลงตรงนี้หมดถึงมึงจะไม่ได้อ่านก็ตาม
อ๋อ มารองรับหมดเลยเนาะ
นะพอมันเข้าไปถึงตัวนี้มันไม่สงสัยในตัวนี้เลย นะ
คือบางทีสภาวะตอนนั่ง
อันสภาวะมันเป็นคนละเรื่อง นะ มันจะเกิดอะไรก็ตามสภาวะแต่มึงอย่าทิ้งลมมึงอยู่ในลมให้ได้แค่นั้นพอ
อาจารย์ครับ ไอ้ที่ผมถามอาจารย์นั่นแสดงผมก็ต้องคิดถูกนะว่าเพราะว่าต้องฝึกลมให้อยู่กับลมจนเป็นหายใจเป็นอัตโนมัติ
แล้วมึงมาถามกูอีกทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมเพื่อให้ยืนยันครับว่าผมจะได้แนะนำได้
มันยืนยันเมื่อกี้เขาก็ยืนยันแล้วไง
ใช่ครับผมนึกถามอาจารย์ว่า
ถูกก็ถูกไปสิ
ฝึกลมแบบให้เป็นอัตโนมัติ
นั่นถูก มึงซัดไปเลยเอาสิแลกไปเลยไม่ต้องไปสงสัย
ครับใช่
เอาสิผิดให้มันผิดไปซะผิดกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ฮะ มึงไม่ต้องมาเชื่อกูหรอกมึงไม่ต้องไปเชื่อพระองค์อื่นหรอกมึงเชื่อพระพุทธเจ้าเลย นะ องค์ไหนจะพูดยังไงก็ตาม ฮะ ไม่ต้องไปตีความไม่ต้องเอาความเห็นตัวเองใส่นะทำตามพระพุทธเจ้าเลย นะ แค่นั้นก็จบละ หลวงตาถึงบอกว่าสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าสอนไม่สอนมึงอย่าไปทำมันเสียเวลา แต่ถ้ามึงอยากอยู่ในโลกอยากหาเงินหาทองอยู่มึงก็ต้องทำสิ่งพวกนี้อยู่ก็เรื่องของมึง แต่ถ้ามึงอยากพ้นออกจากทุกข์อ่ะ มึงต้องทำอย่างนี้เท่านั้นไม่มีทางอื่นไม่มีรอยเท้าในอากาศ มีแต่ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ฮะ แล้วกูสอนผิดตรงไหนอ่ะ ฮะ
ไม่ได้กล่าวหาว่าหลวงตา
ไม่ใช่พูดถึงกูพูดคนอื่นนะ มึงอย่าไปเชื่อเถอะเชื่อพระพุทธเจ้าเถอะ นะอย่ามาเชื่อคนอื่นเลยอย่ามาเชื่อกูเลยทำตามเถอะเมื่อกี้กูเปิดให้ฟังแล้วเมื่อกี้กูอ่านให้ฟังอันนี้คือพุทธวจนะเลยแหละ ที่คนส่งให้กูทำไมหลวงตาพูด ฮะ นี่เห็นไหมวิหารธรรมของพระลีเจ้าที่หลวงตาพูดเห็นไหมเนี่ยเขาส่งให้ ฮะ แล้วทำไมพระเจ้าสอนวิธีหยุดคิดล่ะ หรือมึงจะ ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดไง เดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าสอนวิธีหยุดคิดไหม
อยู่กับลมอยู่แล้ว
มัน
มันไม่มีทางกระบวนการที่ให้หายใจอัตโนมัติ
พระพุทธเจ้าได้พูดไหมว่า
อยู่กับลมแค่นั้นคือ
แต่ท่านเป็นพูดเป็นภาษาบาลีนะกูไม่ได้แปล
อัตโนมัตินะ
นะ
ใช่ คือประจำที่ไหนที่ประจำก็ประจำอย่าไป
ไม่ได้แปลแต่ว่าจะอ่านให้ฟัง
ถ้าพอเกิดมัน
แบบตามนั้นเลย
วิ่ง แล้วเราตัดใจกระแทกกระแทกไปเถอะมันจะวิ่งมาอัตโนมัติแต่ไอ้ที่สำคัญ
ไม่ต้องไปถามใครอีกมันก็ฝึกของมึงไปเป็นยังไงก็เป็นไปตามพระพุทธเจ้านั่นแหละ
ลม แล้วมันจะเป็น
บ้าก็บ้าตามท่านนั่นแหละ
หลวงตาบอก
ผิดก็ผิดตามท่านซัดไปเลย
สิ่งแรกมันก็ต้องอยู่กับลม
อย่ายั้ง อย่าไปมัวสงสัย
เพราะลมมันคือพลัง
ว่าจะผิดจะถูกแล้วเป็นความคิดของมึง
อยู่กับลมได้มันก็คือ
มันจะกวนมึงอยู่เรื่อยๆไอ้ความคิดตัวเนี้ยถูกหรือเปล่าว่าใช่หรือเปล่าว่าอยู่อย่างเงี้ย
ในความคิดนั้น
โอเค
นะ
ทำอย่างนี้แหละ สงสัยจะไม่ได้ทำอย่างนี้มาได้ไง
พระอาจารย์ตะวันให้ยกไว้ก่อน นะ
เห็นไหม
ยกอะไร
ความคิดไอ้ที่ได้เราสงสัยอ่ะ
อาจารย์ตะวันบอกว่าไม่ต้องไป สนใจอะไรไม่ต้องอะไรสงสัยให้ไม่ต้องไปสนใจ ดูลมภาวนาไปอย่างเดียว
ใช่นี่ไอ้ตัวความคิดมันจะวนมา
ไม่
โกหกมึงอยู่เรื่อยๆ ไม่ถูกไม่ถูกไม่ใช่หรือเปล่าวะ
มันคอย มาชักชวนอยู่ด้วยนะ
ใช่มันจะเวียนมาเรื่อยๆอ่ะ มันจะแย่มึงอยู่เรื่อยอ่ะมันก็กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมึงมันจะควบคุมมึงไม่ได้ไง
อ๋อ
ท่านหลวงตาครับการที่
ได้ยิน นี่แหละคือความคุ้นเคย
มีสติอยู่กับกายอยู่เนืองๆอย่างเงี้ยก็เหมือนกับ
ฝึกลมไม่คิดถึง
เราได้เข้าสู่
คิดถึงดูถึงไงแต่มันไม่คิด
นิพพาน อยู่เนืองๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ความสน
เข้ากระแสนิพพานอยู่เนืองๆหรือเปล่าครับการที่เรามีความรู้สึกตัว
เพราะหลวงปู่ชาเคยพูดไว้คำหนึ่งว่าผู้มีสติเนาะ เหมือนผู้ได้เดินเข้าใกล้พระพุทธเจ้าทุกก้าวทุกก้าว
มันไม่อยู่กับลม แต่แล้วมันตอนแรก
ไม่ได้ใครเข้าเฝ้า
เพราะสติที่เป็นมหาสตินั่นแหละคือพุทธะคือพระพุทธเจ้ามึงจะเห็นว่าโอ้เนี่ยไม่ได้สงสัยในพระองค์เลย
จะทำแรงเพื่ออะไรเราก็รู้
กูลบทิ้งไปแล้วมั้ง หาไม่เจอมันเยอะเหลือเกิน
ทีนี้
แล้วเรื่องที่หลวงตาเคยเล่าให้ฟังที่ว่าพระตกเหวแล้วก็ แล้วเขาว่ามันเหมือนเป็นตัวเหมือนเป็นปุยนุ่นนะหลวงตา ความรู้สึก
อันนั้นท่านเล่าให้หลวงตาฟัง เพราะทำไมหลวงตาเชื่อในพระกรรมฐานเพราะกรรมฐาน คนระดับนั้นมึงจะมาโกหกทำหาอะไรอ่ะ
อืม
มันต้องเชื่อในศีลกัน อยู่ในป่าในเขามึงเข้าไปภูไปถ้ำอยู่เป็นถ้ำเป็นภูนะเพื่อจะมาโกหกชาวบ้านนี่นะ เอาชีวิตแรกเพื่อจะมาโกหกนี่นะ
ไม่ใช่ครับคือ
ไม่พูดถึง เขาเล่าให้ฟังหลวงตาก็มาเล่าให้ฟังตามที่ท่านเล่า
แค่ขับรถไป เรา ระหว่าง
ท่านเลยไม่สึกเท่าทุกวันนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ยังบวชอยู่
หรือ
วันนั้นไอ้น็อตก็อยู่ด้วยไม่ใช่น็อต
เสร็จแล้วขณะ
ครับ
ท่านเล่า
นั่งเดินก้าวเรา
ผมก็อยู่ด้วยครับ
อยู่กันหลายคน
หายใจแบบภาษาตัว
โหท่านทิ้งตัวเองเลยเหรอ
ไม่ได้ทิ้งมันลื่น
นี่เลย อ๋อ
ลื่นลงไป
การเข้าฌานเข้าสมาธิ
ท่านเลยไม่ได้สึกตั้งแต่นั้นมาเท่าทุกวันนี้
อัตโนมัติแต่จะ
30-40 ปีแล้วเห็นไหม
พื้นฐานตรงนี้มันก่อนเพราะมันสะสมกำลังนี่
หาไม่เจอหรอก
สะสมกำลังแค่ มา
เดี๋ยวจะหาไว้
เข้าออกนะ
นะนี่คือ
ก็